สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ มาตัดหญ้าให้วัวกินนะครับดูครับตัดกองไว้แล้ว มากับน้องในเกฟด้วยครับวันนี้เกฟไหนดูสิถ่ายรูปหน่อย เอา นี่ครับ มาช่วยพ่อด้วยวันนี้ น้องในเกฟจะไปช่วยแบกหญ้านะครับดูจะแบกไหวไหมเอาไปเอาตะกร้าเลยไป อันนู้นแฟนก็ อันนู้นแม่ในเกฟนะครับกำลังเอาหญ้าขึ้นรถนะครับรถอีแต๊ก หญ้าไปให้วัวนะครับ ตั้งไกลเลยโอ้โห หลายเที่ยวอยู่กว่าจะเสร็จนี่กว่าจะเต็ม น้องในเกฟก็ช่วยเหมือนกันนะครับนั่น ลากกระสอบหญ้า เอาไปให้ เห็นอยากทำให้ทำด้วยจะได้เรียนรู้ ว่าความลำบากเป็นยังไง เอาไปลากไป และ ไป ร้อน มากเอาเทเออ รังตกรถแล้วลูก อ่ะ นี่แหละครับ เขาอยากเรียนรู้ก็ให้เขารู้นะครับ ไม่ต้องไปห้ามเขาความดื้อ เขาจะได้เป็นเขาจะได้มีใจรักแต่เด็กนะครับเอาไปออกอีกเห็นไหม ช่วยได้ไม่มากก็น้อย อ่า โอ้ยมันเสมอเสมอกันลูก ฮะเอาถุงปุ๋ยมา ได้แล้ว ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขนหญ้ากลับบ้านนะครับ ประมาณสัก ห้าโลได้มั้งครับระยะทางอย่างนี้ไปบ้าน นี่ก็ขนไปไม่หมด เอาไปรอบเที่ยวแรกก่อนเดี๋ยวเที่ยวที่สองค่อยมาเอาอีกนะครับ ตัดรถอีแต๊กก่อน นี่แหละครับไม่ได้มีรถหรูรถอะไรนี่แหละครับรถ อีแต๊กนี่แหละ อยู่แบบ พอเพียง เอ้ย ไม่ติดฮะ วาวค้าง ไปแล้ว เอ้ยขับรถไปเลยไปเรา เอาเดินถ่ายด้วยเห็น ไปเรื่อยๆ รถ ดูไม่เร็วแต่ปลอดภัยนะครับ ไปเรื่อยๆเอา กลับบ้านแล้วเราไปแล้ว ฮ่า แต่ยาเต็มคันแล้วกลับบ้านเลยเรา แต่ว่านั่งดีๆนะกอดแน่นๆนะ พอจะซิ่งแล้ว โอ้โห สุดยอดเลยทางรถ ไหมเกล ไปใกล้ๆอีก เรากลับมาพบแล้ว นี่ถึงบ้านแล้วครับโอ้จอดนี่แหละ เอ้ บ้านแล้ว รถมา